ได้นะคะค่ะกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพยิ่งค่ะ กราบครูรุทุกๆท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ค่ะชื่อธมกรพลสุวรรณนะคะอายุ63ปี นะคะเป็นนักศึกษาอริยปัญญาตรี ชั้นปีที่1นะคะค่ะแล้วก็เป็นนักศึกษาวชช.ด้วยนะคะขณะนี้ก็อยู่ที่สระบุรีนะคะก็ขอโอกาสมาส่งการบ้านนะคะ เกี่ยวกับสภาวธรรมนะคะเมื่ออยู่ผู้เดียวนะคะค่ะ <laughs> นะคะก็คือว่าช่วงนี้นะคะนะอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะแอดต้องอยู่คนเดียวอยู่บ้านคนเดียวนะคะนะท่ามกลางเนี่ยค่ะพวกป่าเนี่ยค่ะนะคะตอนแรกๆนะคะก็เกิดสภาวะธรรมเอ๊ะเราอ่ะจะอยู่ได้ไหมนะคะกิเลสมันก็แบบว่าเฮ้ย แบบชวนให้แบบว่าเกิดความกลัวอะไรอย่างเงี้ยช่วงแรกๆนะคะแต่เราบอกเฮ้ย พุทธะนะคะก็บอกเฮ้ยแม้ตัวเองเนี่ยเกิดก็เกิดมาคนเดียวตายก็ตายคนเดียวทำไมจะอยู่คนเดียวไม่ได้นะคะเราก็เกิดความรู้สึกตรงนั้นมา ประกอบกับ เราได้ฟังเนี่ยค่ะบททบทวนธรรมนะคะที่อ่านทุกๆวันค่ะก็เอามานะคะเอามารวมกันแล้วก็เราก็เกิดความกล้าเราก็วางใจตรงนั้นได้นะคะแล้วก็พอมาเรามาอยู่จริงๆนะคะโอ้โหแบบ รู้สึก มันสบายใจนะคะมันเงียบมันสบายใจแล้วก็เราเหมือนกับเราเป็นอิสระนะคะนะเหมือนกับอยู่คนเดียวทำอะไรง่ายๆนะคะจะทานก็ทานนิดเดียวอยู่แล้วเพราะว่าเราใช้พืชวรรณะเก้าด้วยนะคะแล้วก็อาหารเราก็แบบปรุงง่ายๆเดี๋ยวนี้ก็ปรุงเองนะคะแล้วก็ สบายมากเลยตอนแรกๆก็ว่าโอ้โหมันก็คงเงียบแต่พอมาจริงๆแล้วโอ้โหเจอหมู่มิตรดีด้วยค่ะตรงไหนนะคะเนี่ยตรงซูมเนี่ยค่ะตามรายการต่างๆนะคะคุณรู้นะคะ เนี่ยตั้งแต่เช้านะคะตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยทั้งวันเลยนะก็เปิดอยู่เป็นเพื่อนนะจนนอนนะคะกว่าจะหลับจนนะคะฟังแล้วบางครั้งนะคะช่วงดึกๆนะคะเราก็แบบรู้สึกตัวตื่นขึ้นมานะคะโอ้ก็มีบุญนิยมทีวีอีกนะ <laughs> เปิดทาง Facebook นะก็ได้นอนฟังด้วยนะคะเป็นเพื่อนตลอดทั้งวันเลยล่ะค่ะนี่นะคะคือช่องอื่นจะไม่ดูนะเนี่ยจะเนี่ยทางด้านของแพทย์วิถีธรรมนะคะแล้วก็มีหมู่มิตรดีแอดก็มองเห็นโอ้นี่เนี่ยนะคะ หมู่มิตรดีเนี่ยนะเป็นทั้งเป็นมวลหมู่มิตรดีทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะตรงนี้นะคะอยู่กับเราได้ตลอด24เลยค่ะนะคะอยู่ที่ว่าเราจะเปิดหรือไม่เปิดตอนไหนนะคะและเราก็จะได้ความรู้ตรงนี้มาด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะก็เกิดความรู้สึกสภาวะธรรมที่ดีนะคะกับ เมื่อเช้าเนี่ยก็พอดี ช่วงนี้นะคะที่อยู่คนเดียวแอดก็ตื่นเช้ามาแอดก็จะมีหน้าที่ก็คือรดน้ำต้นไม้นะคะแล้วก็ตอนเย็นก็รดน้ำต้นไม้กลางวันแล้วก็เรียนรู้เนี่ยค่ะทางซูมทางอะไรไปนะคะ ตรงนี้นะคะ ทำให้แอดเห็นตัวหนึ่งนะคะคือลืมค่ะ ลืมค่ะเมื่อวานนี้ก็ลืมนะคะลืมที่จะเข้า ห้องเรียนนะคะลืมไปเลยนะคะโอ้โหมาเห็นตอนสุดท้ายบอกโอ้โหตายแล้วเนี่ย พอเราเอาใจเราเนี่ยไปทำอย่างอื่นนะคะมันเหมือนกับว่าใจเราก็จะไปอยู่ณไอ้ตรงที่ทำน่ะไอ้ส่วนอื่นๆนี่สมองมันลืมเลยอะนะคะแล้วก็ประกอบกับเราก็มานั่งพิจารณาโอ้นี่ส่วนหนึ่งของสังขารนะคะตรงนี้นะคะทำให้เราเห็นนะคะทางด้านธรรมนะคะว่าสังขารเนี่ยพอล่วงโรยไปนะคะมันก็เนี่ยเป็นเช่นเป็นอย่างนี้ฉะนั้นอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเนี่ย หัวผมหนังอะไรเนี่ยเหี่ยวย่นมันก็เป็นธรรมดามันก็เป็นธรรมชาติซึ่งเราต้องยอมรับตรงนี้ให้ได้ตรงนี้นะคะแม้กระทั่งความจำเราก็ค่อยๆลดลงตรงนี้นะคะแต่ก็จะพยายามนะจะพยายามจำต้องจดแล้วล่ะตอนนี้นะต้องขึ้นกระดานไว้แล้วว่าเรียนอะไรอะไรอย่างนี้นะคะนะคะตรงนี้แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งเมื่อเช้านะคะได้เข้าห้องอปริหาใช่ไหมคะนะพอดีครูจิ๋วบอกว่าพี่แอดนั่นน่ะเอาเข้าห้องอปริหาเลยนะคะไปดูไปฟังท่านอาจารย์กำลังพูดเรื่องการเมืองอะไรอย่างนี้นะคะนะก็เลยได้เข้าไปแล้วก็โอ้โหก็เห็นความเป็นนี่ค่ะความเป็นหมู่มิตรดีแล้วก็ความรักนะคะที่พี่น้องเราจะช่วยเหลือกันนะคะตรงนี้นะคะ ก็ตอนนี้ก็ได้รายชื่อนะคะไม่รวมตัวเองนะมาอีกหนึ่งคนละ นะคะ ค่ะ ก็หาสมาชิกได้หนึ่งคนแล้วค่ะเดี๋ยวก็ค่อยๆเนี่ยใช้เวลาว่างอ่ะนะคะจะหาสมาชิกเพิ่มเติมให้นะคะค่ะก็ประมาณนี้ค่ะคุณรู้ขอบพระคุณค่ะ
อนุโมทนาพี่แอดค่ะ
ค่ะ
พี่แอดก็ได้ถือว่าเป็นโอกาสได้ฝึกนะคะ ฝึกอยู่คนเดียว แล้วก็พี่แอดก็ประสบความสำเร็จแล้วแหละ
ค่ะ
ก็เห็นประโยชน์ได้ เอาประโยชน์ได้จากการได้อยู่คนเดียวนะคะ
ค่ะ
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 ได้พิจารณาอะไรเยอะแยะเลย แล้วได้ประโยชน์กับชีวิตเรา
ค่ะ
เป็นโจทย์ให้ยินดีกับพี่แอดด้วยค่ะ
ค่ะ
ในการปฏิบัติทุกอย่างเลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
อนุโมทนาค่ะเชิญพี่โสภาค่ะ
ค่ะ ก็ยินดีกับอาเอสด้วยเหมือนกันนะคะ เมื่อกี้อาเอสบอกว่าชอบลืมใช่ไหมคะ
ค่ะ
เคยมีคนถามท่านอาจารย์นะคะ เขียน เป็นจดหมายน้อยๆขึ้นไปถามท่านอาจารย์ว่า อาจารย์คะ ดิฉันเป็นอะไรก็ไม่ทราบค่ะ ชอบลืมค่ะ วางของแล้วลืม ทำอะไรแล้วลืม อาจารย์ตอบว่าไงรู้ไหมคะ อาจารย์บอกว่า ก็เลิกชอบซะ มันจะได้
<chuckles> <chuckles>
<laughs> แล้วเราก็แบบแบบคือเหมือนท่านอาจารย์แบบพูดแบบ
ติดตลกค่ะ <chuckles>
ก็ใช่ ถ้าไปชอบอ่ะถ้าเราชอบมันก็จะลืมอยู่นั่นแหละก็เลิกชอบใช่ ก็หากันนะคะขำๆและ
ค่ะ
ก็ตัวเองก็ได้จากคำตอบของอาจารย์เหมือนกันนะตอนนั้นอ่ะแล้วก็อาจารย์ท่านก็บอกว่าเนี่ยทีหลังอ่ะ เวลาทำอะไรอ่ะ หัดวางของอ่ะหัดวางให้เป็นที่อย่าย้ายบ่อย อย่าเปลี่ยนที่บ่อยอาจารย์บอกว่าอายุมากขึ้นน่ะอย่าหัดย้ายที่บ่อยของนะถ้าย้ายที่บ่อยมันก็ลืม <laughs> ตอนนั้นก็ ตอนที่อาจารย์ตอบท่านอื่นน่ะเราก็มีความรู้สึกว่าจริงเราก็ชอบเหมือนกันนะ <laughs> ทีหลังเราจะเลิกชอบ
ค่ะ <chuckles> นี่ขอโอกาสค่ะ นี่นะคะ ช่วงที่แอดพอมันนึกได้ว่าเฮ้ยเราลืมเข้าเรียนใช่ไหมคะ เมื่อวันศุกร์ใช่ไหมคะนั่นนะคะ เสร็จแล้วก็เนี่ย กิเลสมันก็คุยกับกิเลสนะบอกโอ้ยแกนั่นเนี่ยแกโชคดีนะที่แกมาเรียนแพทย์วิถีธรรม ถ้าแกไปเรียนที่อื่นนะแกถูกตัดคะแนนแล้วนะเนี่ย <chuckles> ก็ได้คุยกับกิเลสนะถ้าแกไปเรียนที่อื่นแกเนี่ยถูกตัดคะแนนแล้วยิ่งแกลืมบ่อยๆนะแกก็สอบตกกับติด F อีกด้วยซ้ำนะคะ นี่ถือว่าโชคดีโชคดีที่มาเรียนแพทย์วิถีธรรม ค่ะ <chuckles> ก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งนะคะ <chuckles> ค่ะ
ค่ะเรื่องลืมเนี่ยเราเคยถามนะว่าทำไมถึงลืมพอถามคำตอบค่ะมีเด็กตอบมาว่า มันไม่มีเหตุผลหรอกการลืมนะ <laughs> เอามันไม่ใช่ว่าทำไม <laughs> ตอบไม่ได้ ว่าทำไม อ่า แต่พี่แอดก็เอาประโยชน์ได้นะคะก็ประโยชน์พี่แอดก็มาพิจารณาสังขารด้วยเลยค่ะ
ค่ะ
ไปจนถึงจบบรรลุธรรมไปเลยค่ะจากการที่ <laughs> ว่ามันก็มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา <laughs> ค่ะ
ค่ะ <chuckles>
ค่ะ ก็อนุโมทนากับพี่แอดค่ะ
ขอบพระคุณค่ะสาธุค่ะ
สาธุค่ะ ค่ะ